Experience 117 78 2 C Auto KA และ Auto Safety Car Plus มีด้วยสำหรับคันนี้นะ สตาร์ติกขับกำลังประมูลมามั่นใจราคานี้เชิญได้ 800,000 บาท มีท่านใดสนใจไหมคะ 800,000 บาทกับ BMW X5 กดได้กดเลย ขอบพระคุณมากค่ะ 30435 เป็นผู้เปิดราคาขึ้นมาสู้ได้ทำได้ได้มากกว่าราคา800,000 บาทมาแล้วไปต่อวิต่อได้2,000ราคาเปลี่ยนไปต่อวิต่อราคาได้ค่ะ802,000แล้วไปต่อกดใหม่ได้ก็ลูกค้าขายอย่างซื้อได้แข่งขันราคาต่อได้ค่ะ802,000แล้วไปต่อกดใหม่ได้802,400ราคาเปลี่ยน804,000แล้วค่ะไปต่อ1,000ราคาเปลี่ยนค่ะ806,000ลาประมูลสู้ต่อไปราคาได้ค่ะ806,000แล้วไปต่อไปต่อราคาได้สู้ได้สู้มาตามราคาได้ค่ะ
เปลี่ยน
6,000 8,000ราคาเปลี่ยนในร้านค่ะ808,000ลาประมูลสู้ต่อไปราคาได้ค่ะ808,000แล้วมากกว่านี้เชิญได้808,000ลาประมูลสู้ต่อไปราคาได้ค่ะ10ราคาเปลี่ยน2,000ไปล้านค่ะ812ในลานประมูล4,000ราคาเปลี่ยนล้านค่ะ814,000ลาประมูลสู้ต่อไปราคาได้ค่ะ814ลูกค้าในร้านสู้ต่อไปต่อได้6,000ออนไลน์สู้มาแล้วค่ะ816 ไปต่อไปต่อ8,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ818ไปล้านแล้วค่ะ818,000แล้วสู้ต่อไปราคาได้ค่ะ20มาออนไลน์ค่ะ820,000 เป็นราคาตอนนี้ 2,000ไปล้านค่ะ4,000ไปเลยค่ะ824,000ลาประมูลสู้ต่อไปราคาได้ค่ะ824,000นับ1
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
6,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์สู้ต่อยกต่อได้ค่ะ826,000
ออนไลน์
8,000 828ลูกค้าออนไลน์828,000นับ1 830,000ราคา2เป็นราคาเปลี่ยนค่ะ832ในลานประมูล832,000นับ 1 832,000นับ 2ไปต่อกดต่อนะคะสู้ต่อตามได้832,000
นับหนึ่งเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
4,000 834,000 6,000 836,000 8,000 838ในลานประมูล888,000นับ1 838,000นับ 2สู้ต่อไหมคะสู้ต่อไปได้40ออนไลน์สู้มาราคาสู้ต่อยกได้ 2,000 4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ844
เปลี่ยน นับ หนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
844,000นับ 1
นับหนึ่ง
844,000นับ 2ไปต่อไหมคะไปต่อกดต่อได้มากกว่านี้เชิญได้6,000ราคาเปลี่ยน 84648 50ค่ะ850,000นับ1 850,000 นับ 2 2,000ราคาเปลี่ยน852 852,000นับ1 4,000 6,000 8,000แล้วค่ะ858ลูกค้าในลาน158,000นับ 1 60นะคะออนไลน์860
นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง
860,000นับ 1 2,000ราคาเปลี่ยน862ไปต่อกดต่อ812,000นับ 1 812,000นับ 2 864ลูกค้าออนไลน์814,000นับ 1 866 ราคาเปลี่ยน816,000นับ 1 816,000นับ 2อยู่ลานประมูลนะสู้ต่อไหมคะสู้ต่อไปต่อราคาได้ไปต่อกดต่อนะ8,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อยกได้870ราคาตอนนี้870,000นับ1 870,000นับ 2 2,000ไปต่อ872
นับเปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับเปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
172,000นับ 1 872,000นับ 2สู้ต่อไหมคะสู้ต่อไปต่อราคาได้ยังซื้อได้นะ4,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อยกได้ค่ะ874แล้วไปต่อไปต่อราคาได้ 874,000 6,000ราคาเปลี่ยนค่ะ876
นับหนึ่งนับสอง ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ
8,000ที่ลาน878 878,000นับ 1 878,000นับ2 880ออนไลน์880,000นับ1 882,000 4,000 884ลูกค้าในลาน884,000นับ 1
นับหนึ่ง ออนไลน์ นับเปลี่ยน นับหนึ่ง
884,000นับ 2ไปต่อไหมคะไปต่อไปต่อราคาได้ค่ะ86ออนไลน์อีกสมัยเลขสวยเลยกดได้ยกได้ขอบพระคุณมากค่ะ90ไปเลย890,000ในลาน890,000นับ 1 890,000นับ 2 สู้มาอีกสัก5ไม้คุณลูกค้าค่ะถ้าให้ได้เรียนเชิญค่ะ890,000ในลานประมูลสู้ได้ทำได้ได้มากกว่าเชิญค่ะไปต่อกดต่อราคาได้2,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อสู้ใหม่ได้เลย 892,000 4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ894
นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน
894,000นับ1
นับหนึ่ง
894,000นับ 2 ไปต่อไหมคะไปต่อขยับราคาได้สู้ได้สมาตามราคาได้6,000ราคาเปลี่ยน
นับสอง เปลี่ยน
8,000 ไปล้าน อีกสักไม้กดได้กดเลยขอบพระคุณมาก900,000 บาทลูกค้าออนไลน์900,000 บาท900,000 บาทนับ 1 900,000บาท 2,000 4,000ราคาเปลี่ยนไปล้านค่ะ904,000นับ 1 904,000นับ 2อยู่ลานประมูลนะออนไลน์จ๋ายอมไหมสู้ต่อ
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อก็ได้ไปต่อรีบกดรีบ bid เลยค่ะสู้ต่อ bid มา6,000ราคาเปลี่ยน906,000แล้วค่ะที่ลานจ๋าอย่างซื้อได้ยกต่อได้ค่ะ
ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ
906,000 8,000ไปล้านค่ะ908,000นับ 1 908,000นับ
นับหนึ่ง นับสอง
2สู้ได้ bid ได้นะอย่างซื้อได้ bid มาค่ะสู้ต่อ bid ต่อก็ได้ 10 ออนไลน์
ออนไลน์
910สู้ต่อยกได้ 910,000 นับ 1 910,000 นับ 2สู้ไหมคะคุณลูกค้า 2,000 ขอบพระคุณมากให้ลานเลยค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง เอ็นค่ะ
912,000 นับ1
นับหนึ่ง
912,000 นับ 2อยู่ลานประมูลนะไปต่อขยับราคาได้มีมากกว่าราคานี้เชิญได้สู้ได้สู้มาตามราคาได้ไปต่อรีบิดเข้ามา
นับสอง
912,000 บาทลานประมูล1 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ในราคา 912,000 บาทค่ะ ราคาที่หน้าลานประมูลได้ไป ผู้ชนะการประมูลได้ป้ายหมายเลข 9105 9105 ค่ะ ประมูลได้ไปค่ะในราคา 912,000 บาทค่ะ ราคาที่หน้าลานประมูลขอบคุณค่ะ